สวัสดีครับผมเซเบิร์ตนะครับโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดเรื่องการอธิบายส่งมอบรถนะครับผมเบื้องต้นมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมขั้นแรกนะครับผมตรงนี้การส่งมอบรถนะครับจะเป็นการอธิบายแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับผมรอบแรกจะเป็นการตรวจความพร้อมของรถนะครับเชิญครับ ตรงนี้ นะครับตรวจสอบเรื่องของสีร่องรอยต่างๆนะครับเกี่ยวกับตัวรถนะครับผมเป็นการเดินรอบรถนะครับทวนเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบนะครับโดยพาเจ้าของรถนะครับไปการเช็คจุดต่างๆนะครับว่าเวลาได้รับรถแล้วนะครับผมถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผมรวมถึงรถที่ติดตั้งอุปกรณ์แล้วนะครับผมก็จะมีการแนะนำด้วยนะครับว่ามีอะไรติดตั้งเพิ่มเติมไปบ้างนะครับอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับการส่งมอบรถนะครับผมขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับเปิดประตูออกมานะครับ ด้านในตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นบริเวณนะครับเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ถังน้ำมันนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับผมด้านล่างตรงนี้นะครับนอกจากเช็คตัวบริเวณความเรียบร้อยภายนอกแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมตัวนี้ เวลาเปิดฝากระโปรงนะครับผมจะมีสลักบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นสังเกตดูว่าตรงนี้จะมีสองจุดนะครับจะเป็น ตำแหน่งความสูงของฝากระโปรงหน้านะครับตัวนี้นะครับผมเป็นตัว Yaris Sport นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับผมตัวนี้ เก้าสิบเอ็ด แรงม้าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับเวลาการเช็คเข้าใช้งานนะครับตัวรถยนต์เราเข้าเช็คทุกๆ หมื่น กิโลเมตรหรือ หก เดือนนะครับเมื่ออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับผมหรือ ครั้งแรกนะครับพันโลแรกหรือ หนึ่ง เดือนเนี่ยจะเข้ามาเช็คก่อนที่ศูนย์บริการโตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับจะไม่มีการเปลี่ยนอะไรแต่ว่าเป็นการเช็คหลังเอาไปใช้งานแล้วนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นที่เติมน้ำมันเครื่อง อันนี้ก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับแนะนำก่อนเช็คนะครับต้องมีผ้าสะอาดนิดนึงนะครับดึงออกมาเพราะจะมีน้ำมันเครื่องเนาะดึงออกมาเช็คก้านจะมีขีดระหว่างบนล่างนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัวกระปุกน้ำมันเบรกการใช้งานนะครับก็คือเราสามารถสังเกตได้ว่าสีของเขาจะเป็นสีเหลืองเนาะเวลาใช้งานไปนานๆนะครับผมหรือว่าต้องถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วสีมันจะเข้มขึ้นนะครับที่ต่อมานะครับจะเป็นน้ำฉีดกระจกนะครับบริเวณนี้นะครับผมเอ่อตอนนี้ขออนุญาตแนะนำว่าให้เป็นน้ำสะอาดนะครับเท่านั้นนะครับบางท่านนะครับใช้น้ำยาเช็ดกระจกผสมนะครับแล้วก็ฉีดสามารถทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าบริเวณนะครับกระจกบานหน้าที่ไม่โดนน้ำนะครับมันจะเป็นคราบแล้วถ้านานๆไปมันจะขัดออกยากมากๆนะครับแนะนำว่าเป็นน้ำสะอาดนะครับแล้วก็สังเกตดูว่าตัวนี้นะครับจะไม่มีกระปุกน้ำมัน power นะครับเพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ อี พี เอส ไม่มีไม่ต้องเติมน้ำมัน power ต่อไปแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของเรานะครับเป็นแบบ maintenance free นะครับก็คือใช้น้ำกลั่นน้อยนะครับโดยปกติแล้วรถใหม่เนี่ยเขาจะรับประกัน warranty แบตเตอรี่อยู่ที่สอง อ่า หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเรื่องของกล่องฟิวส์ต่างๆอยู่บริเวณนี้นะครับจะมีรหัส นะครับตัวเปลี่ยนตัวคีบนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าตัวรอยต่อของตัวรถนะครับ ตัวนี้จะมี part เป็น part ชิ้นแยกนะครับ ข้อดีของ part ชิ้นแยกตรงนี้คืออะไรนะครับ ผมนอกจากซับแรงกระแทกได้ดีแล้วนะครับ ก็คือลดแรงกระแทกลดความเสียหายในห้องโดยสารนะครับ เวลาการเคลมนะครับ ผมเราไม่ไม่เน้นนะครับ เรื่องของการเคาะปะผุนะครับต่างๆ ก็คือเราเน้นเปลี่ยนเป็น part อะไหล่มาเลย สั่งมาเป็นชิ้นแล้วก็เปลี่ยนอ๋อนิดนึงครับ ตัวนี้สารหล่อเย็นในหม้อน้ำขออนุญาตแนะนำเลยว่าเวลาเครื่องร้อนนะครับ ไม่แนะนำให้เปิดเด็ดขาดเนาะมันสามารถพุ่งได้นะครับบริเวณนี้ต่อไปนะครับ ขั้นตอนการปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ตัวนี้สังเกตว่าเรายกประมาณนี้นะครับ ไม่แนะนำให้กดนะครับ ผมยกประมาณหนึ่งคืบแล้วเราก็ปล่อยลงนะครับ อ่าโอเค แล้วก็จุดมาตรงนี้นิดนึงครับ อันนี้จะอาจจะสังเกตยากนะครับ ตรงนี้เราสามารถถอดออกมาได้ มันจะสามารถใส่ที่หมุดหมุดลากรถได้ กรณีที่รถเราตกหลุมหรือว่าต้องการแรงฉุดนะครับตำแหน่งต่อไปประตูนะครับ ผู้โดยสารฝั่งหน้าซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีแผ่นนะครับเพลทนะครับของรถอยู่บริเวณนี้นะครับ หมายเลขตัวถังเครื่องยนต์อยู่บริเวณนี้สังเกตได้ง่าย ไม่ต้องเปิดดูใต้เบาะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับหนึ่งปัญหานะฮะที่ user ใช้งานนะครับ ผมเจอกันบ่อยๆ ก็คือประตูหลังนะฮะตัวนี้จะมีตำแหน่งล็อกกันเด็ก นะครับอยู่บริเวณนี้ ตรงนี้บางทีเราเผลอไปล้างนะครับเอาไปล้าง car care หรือว่าเผลอล้างเองแล้วดันลงตรงนี้นะครับจะเป็นรูปล็อกเด็กดันลง อันนี้ถ้าสมมุติกรณีเราล็อกอย่างนี้แล้วนะครับเราปิดประตูเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้เลยนะครับนะฮะก็คือจากข้างในก็คือจะเป็นการปิดตายเลยนะครับเปิดไม่ออกนะครับวิธีแก้ไขนะครับง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรเลยเราปลด center lock ที่ตัวรถนะครับและเปิดจากทางด้านนอกนะครับประตูมือเปิดด้านนอกตรงนี้ มันจะเปิดใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมสำหรับตัว Yaris ตัวนี้มันจะมีเพิ่มเติมนิดนึงเดี๋ยวเชิญทางนี้นะครับ เข็มขัดนิรภัยสังเกตดูว่าตรงนี้มันจะมีเข็มขัดนิรภัยอีกหนึ่งจุด การใช้งานของเขาก็คือว่าเราต้องดึงออกมาปึ๊บนะครับเราจะเห็นนะครับจุดเล็กๆนะครับเป็น mark เล็กตรงนี้นะครับ mark เล็กตรงนี้ เราจะเห็นมีอีกหนึ่งอันครับเราเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับอ่ะลองกลับด้านดูนะครับ แล้วถ้ามีคนนั่งตรงกลางนะครับแล้วก็ ล็อกฝั่งนี้ครับเป็นสามจุด สามตำแหน่งเหมือนทางด้านข้างเลยนะครับก็คือล็อกตรงนี้ปุ๊บถ้ามีคนนั่งกลางก็ล็อกสามจุดได้หมดเลยนะครับต่อไปนะครับการเติมน้ำมันนะครับตัวนี้สามารถเติมได้น้ำมันนะครับได้ อี ยี่สิบ นะครับผมเบนซินออกเทนเก้าสิบห้านะครับผมแก๊สโซฮอล์นะครับตัวนี้นะครับเวลาเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับเราเปิดตรงเวรนี้นะครับปึ๊บ อ๋อตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึงตัวนี้ เป็นตัว Yaris Sport นะครับตัวเปิดฝาท้ายเขาจะเป็นไฟฟ้ากรณีที่เราถอดแบตเตอรี่นะครับหรือว่าแบตหมดเนี่ยตัวนี้จะไม่สามารถเปิดได้นะครับอ่าอันนี้จะเป็นที่กั้นสัมภาระท้ายอยู่บริเวณด้านบนนะครับรุ่นนี้นะครับจะยังไม่มียางอะไหล่เนาะนะครับแล้วก็จุด mark ตัวนี้นะครับ จะสามารถนะฮะล็อกเบาะเด็กได้นะครับผมด้านล่างตรงนี้นะครับด้านข้างจะมีขอเกี่ยวนะครับสมมติว่าเราไปซื้อกับข้าวนะครับซื้อของที่ต้องแขวนนะครับผมก็จะมีให้ทั้งหมดสี่จุดจุดหนึ่งรับได้น้ำหนักได้ประมาณสองกิโลนะครับ ต่อไปครับผมวิธีเวลาปิดนะครับเราจับบริเวณนี้นะครับผมแล้วก็ดันลงมา ด้านล่างนะครับสำหรับรุ่น Yaris Sport ตัวนี้นะครับผมจะมีกล้องมองหลังมาด้วยบริเวณนี้ โอเคตัวนี้เป็นตัวล็อกกระจกนะครับถ้าล็อกตรงนี้ปุ๊บเนี่ย จะล็อกสามบานเลยนะครับแต่ออโต้ฝั่งคนขับถึงเราจะล็อกเขาก็จะให้อภิสิทธิ์นะครับในการเปิดขึ้นลงได้ปกตินะครับ central lock เราล็อกรถแล้วแต่คนขับเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเปิดตอน central lock ล็อกอยู่ก็สามารถลงได้เนาะแล้วต่อไปนะครับอ่าสุดท้ายละสำหรับภายนอกนะครับตัวนี้จะเป็นจุด mark นะครับของลมยางนะครับล้อหน้านะครับเติมสามสิบหกล้อหลังเติมสามสิบหกจำง่ายๆเลยนะครับใช้ตัวนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับของการอธิบายการส่งมอบรถ นะครับสำหรับตัว Yaris Sport ตัวนี้นะครับเอ่อแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปแยกนะครับในเรื่องของการอธิบายภายในตัวรถด้วยนะครับแล้วก็คลิปเก็บความรู้ต่างๆนะครับยังไงวันนี้นะครับผมนะฮะเซลเบิร์ตโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดสำนักงานใหญ่ติดบขสนะครับขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ